บางคนอยากรู้เรื่องของเราแต่เขาไปถามจากปากของคนอื่น และสิ่งที่น่าขมขื่น คือเรื่องที่เขารู้จากปากของคนอื่นที่เกี่ยวกับเราอาจจะดูเยอะก็จริง แต่ความจริงจริงๆอาจจะมีอยู่แค่นิดเดียวเอง ก็ต้องทำใจนะโยม การที่จะถูกวิจารณ์ก็เป็นเรื่องธรรมดา คนจะวิจารณ์คนอื่นก็เป็นเรื่องธรรมดา แม้แต่เราเองบางทีก็วิจารณ์คนอื่นซะยับเหมือนกัน วิจารณ์คนอื่นซะยับเยินเหมือนกัน เรายังไม่รู้เลยว่าเรื่องจริงของคนคนนั้นจริงจริงๆอ่ะมันจริงแค่ไหนและจริงไหม แต่บางทีเราก็วิจารณ์และคุยกันสนุกปากไป กรรมทางวาจามันก็หมุนวนอยู่อย่างนี้แหละโยม นะมีจังหวะมีช่องเหตุปัจจัยเหมาะสม กรรมที่เราทำด้วยวาจาในอดีตมันก็ให้ผลในชาตินี้ ชาตินี้ก็ให้ผลในชาตินี้ก็ได้ ชาตินี้ไปให้ผลในชาติหน้าก็ได้ ไม่มีรูปแบบที่ตายตัว แล้วแต่จังหวะของกรรมที่เขามีน้ำหนักตามเหตุตามผลของเขา แต่ที่แน่นอนเราควบคุมได้คือก็ต้องมาควบคุมทางวาจาของเรา เองไม่ให้สร้างบาปทางวาจา อย่างใบไม้แบบนี้ เขาก็คงไม่รู้หรอกว่าเขาเป็นทั้งยาพิษก็ได้ เป็นยารักษาโรคก็ได้ ใบไม้ยังไม่รู้จักตัวเองดีเท่ากับคนอื่นมารู้จักใบไม้เลย แม้เราเองก็เช่นกันบางทีก็นั่งบ่นเหมือนกันนะ แหมรู้จักเราดีกว่าตัวเราเองอีกนะ วิจารณ์กันเข้าไปสิ สนุกปากไหม มันปากไหม นะแล้วก็ต่อกรรมกันไป มันก็ไม่จบไม่สิ้น งั้นถ้าวันนี้ใครจะวิจารณ์หรืออะไรก็ตามที ถ้าจริงก็ยอมรับความจริง ถ้าไม่จริง ก็นิ่งๆไว้ นะหรือว่าถ้าหากว่ามันต้องเสียหายหรืออะไรยังไงกันจริงๆ กฎหมายก็มี ยังไงก็มีก็ใช้สันติวิธีที่พอคุยกันได้ก็น่าจะดีเหมือนกัน งั้นก็ใช้กฎหมายดีกว่าที่จะใช้ กฎแบบศาลเตี้ยไป สร้างกรรมสร้างเวรกันต่อไม่จบไม่สิ้น งั้นบางทีบางคนเขาแจ้งความหรืออะไรที่เกี่ยวกับวาจาเนี่ยก็ต้องนึกเหมือนกันนะว่า ถ้าเขาทำด้วยความหวังดี เขาอยากจะให้คนคนนั้นยุติการใช้ปากแบบนั้นเสียที ไม่ให้เขาสร้างกรรมแบบนั้นต่อไป ก็ถือว่าเป็นเจตนาดีของเขา ก็ขอเป็นข้อคิดเล็กน้อยว่ากรรมที่ปากของเราก็ทำให้จิตเราเหี่ยวเฉา แล้วก็เกิดความเศร้าหมองของใจ ถ้าไม่ระมัดระวังคำต่อไป สุดท้ายก็ติดเป็นนิสัย ที่วิจารณ์กันมันปากต่อไปไม่รู้จักจบจากสิ้น ขอเจริญพรเป็นกำลังใจ